ป้า ทุกคน เห็ดนี่ อันนี้ เห็ดผุ้งแล่นเนาะ ป้า หลายเลยพวกทุกคน ถืกหนูหวายแล้วนี่นะนี่ เต็งคักอีหลี เฮ็ดแบบนี้เลย ปิ้งแห้งไว้นะ ได้ส่ำนี้ละเนาะ เฮ็ดเล้งไปเล้ง ทักทายสำบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุขุสุคนเด้อ แล้วก็สวัสดี FC พี่น้องทางฝั่งไทยนำเด้อเนาะทุกคน ตอนนี้ก็บ่าวคำสูนก็ยังอยู่ดงอยู่ป่าคือเก่าเนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่ 6 แล้วเนาะทุกคน มื้อที่ 6 ที่บ่าวคำสูนมาอยู่ดงอยู่ป่าเนาะ นี่ ตอนนี้ก็บ่าวคำสูนก็สิไปหาเบิ่งกับดักอีกเนาะ เบิ่งกับดักอันที่เฮาได้ฮ้างไว้ละ ก็คือต่ำคือเก่าเนาะ ยามต่ำคือเก่า ตอนนี้ก็ฝนก็กำลังตกฝอยๆ เด้อทุกคน ไปเบิ่งว่าต่ำเฮานะ มื้อนี้มันสิถืกบ่เนาะ มื้อสุดท้ายมันสิหมานเฮาอยู่บ่ หรือว่าเฮาสิได้พีเหลือแน่กลับบ้านเนาะทุกคน ไป จะไปเรื่อยๆ ก็ไปติดตามมาชมไปนำกันเนาะทุกคน อันนี้ก็แฮ้ว มีแฮ้วนำ แฮ้วแล้วก็ต่ำ ปนเดียว หลายนี่ก็ยังค้างตึงเยิงอยู่เนาะ โกนน้ำมันยาง โกนน้ำมันยางกัน นายพรานลุงดาดเพิ่นเนาะ เพิ่นเจาะไว้แต่หึงแล้วนี่ โอ้ น้ำเต็มเลยนะ ฝนตกมา ฝนตกแล้วก็น้ำเต็มเลยนี่ มันเฮาจะได้เฮาก็จูดไฟเนาะ จูดไฟแล้วก็สาน้ำนี่ออกก่อนนี่ น้ำนี่สาน้ำออกเบิดแล้วก็เฮาก็จูดเนาะ จูดเอานี่ เห็นบ่ ขี้ดำๆ นี่แม่นนั่น เพิ่นจูดไฟเอาเนาะ ลุงดาดเพิ่นจูดไฟเอา จูดแล้วก็น้ำมันยางมันก็จะย้อยออกมาเนาะทุกคน แล้วก็ไปเฮ็ดอันขี้กระบองเนาะ เอาไปดังไฟ เอาน้ำมันยางเนี่ยไปเฮ็ดตังก็ได้เนาะ ไปทุกคน บ่หลาย บ่หลายจะฮ้าง ไปหายามแฮ้วยามต่ำเฮาดีกว่า โอ้ ยังค้างตึงอยู่ตึงเยิงอยู่เนาะ ເປັນເລີຍເນາະ ມື້ນີ້ມື້ສຸດທ້າຍໄດ້ ມີຖືກແນ່ບໍ່? ຍາມມາກະ 10 ຫຼັງຍັງສະໝອຍຢູ່ເນາະທຸກຄົນ ຍັງບໍ່ເຫັນຖືກຢູ່. ໂອ້ ບ່ອນນີ້ກໍໄມ້ຫັກທັບ ບ່ອນໄມ້ຫັກທັບນັ້ນນີ້. ໂອ້ ຫຼັງນີ້ໄມ້ຫັກທັບຊ້ຳເນາະທຸກຄົນ. ຕອນນີ້ຂ້ອຍກໍຍາມຕ່ຳມາປະມານ 15 ຫຼັງນີ້ລະ ຍັງບໍ່ທັນຖືກ ຍັງບໍ່ທັນໝານຈັກໂຕຢູ່ໃດ. ຫຼັງນີ້ກໍຍັງຄ້າງເທິງໆຢູ່ເນາະ. ໂອ້ ແຕ່ພຸ້ນ ທຸກຄົນ ຫຼັງຕໍ່ໄປນະ ລັນແລ້ວເນາະ. ມາລຸ້ນເບິ່ງນຳດຽວວ່າມັນຊິຖືກເຜີ. ໂອ້ ໂອ້ ຫຼັງນັ້ນກໍລັນນະ ຫຼັງທາງພຸ້ນກໍລັນນະ. ເບິ່ງຫຼັງນີ້ກ່ອນເນາະວ່າມັນຊິຖືກເຜີຫຼັງນີ້. ເຫັນຕີນ ເຫັນຕີນ. ເອີ ນົກບໍ່ທຸກຄົນ? ອັນນີ້ ເອີ ນົກຫຼືໄກ່ນ້ອຍ? ເບິ່ງກ່ອນເດີ. ບີຄັກອີ່ຫຼີ ນີ້. ໄກ່ເດ້ທຸກຄົນ ໄກ່ນ້ອຍ ນີ້ ຖືໄກ່ນ້ອຍເນາະ. ໂອ້ ໃສ່ຫຼັງເລີຍ. ນີ້ ໂຕນີ້ຍັງບໍ່ລັນນະໂຕນີ້. ໂຕນີ້ກໍຍັງ. ໂອ້ ນີ້ທຸກຄົນ ຫຼັງນີ້ກໍລັນໄດ໋ ຫຼັງນີ້ຖືກເພື່ອຫຼັງນີ້ ເບິ່ງດູ. ໂອ້ ຫຼັງນີ້ໜູຫວາຍທຸກຄົນ ຖືກໜູຫວາຍຫຼັງນີ້ນະ ນີ້ ເຕັງຄັກອີ່ຫຼີ ແຊບໆເລີຍນະ. ໜູຫວາຍຕົວຜູ້ເນາະ ນີ້ ມີແຊບໆເລີຍ. ມາເບິ່ງຫຼັງນີ້ທຸກຄົນ ຫຼັງນີ້ຖືກເພື່ອຫຼັງນີ້.
โอ้ โอ้ เห็นหางมันแล้ว หนูหลังนี่กะ นี่ อ๋อ นี่ แปะแซ่บๆเลย หนูท้องขาว หมานนะมื้อนี้ เนาะทุกคน ตอนนี้ข้อยก็ยามต่ำแล้วแล้วเนาะ นี่มาเบิ่งดูว่าเฮาได้จักโตมื้อนี้ นี่ หนึ่ง หนูหวาย สอง สาม สี่เนาะ สี่โต ทั้งอันไก่น้อย ได้ไก่น้อยตัวหนึ่ง หนูกะ นี่ทุกคน ได้ส่ำนี้เนาะทุกคนมื้อนี้นะ มื้อสุดท้ายแล้ว มื้อนี้เฮาก็สิเมือแล้วก็โคแล้วก็กลับบ้านเนาะทุกคน มื้อสุดท้ายแล้ว มื้อสุดท้ายได้ส่ำนี้นะ <laughs> หมานจะได้ต่ำ ต่ำอีลุงเพิ่นนี่ นี่เนาะ <coughs> ไป มื้อนี้เฮาก็กลับบ้านเนาะทุกคน กลับแคมป์แล้วก็หาเก็บเครื่องเก็บของแล้วก็เฮาก็สิเมือพุ้นเนาะ ไป ป๊าด ทุกคน เห็ดนี่ อันนี้ เห็ดพุงแล่นเนาะ ป๊าด หลายเลยพวกทุกคน ทางในพวกก็เต็มขอนโลด อ้าว เดี๋ยวข้อยสิเอามือแกงก่อนเนาะ นี่ กำลังย่างมือผัด เห็นเนาะทุกคน แกงแซ่บเท่าใดนี่เห็ดนี่นะ เห็ดพุงแล่นนี่ เบิ่ง โอ้ มีแต่อันดอกงามๆเนาะทุกคนเนาะ ทางในเต็มเลย โอ้ นี่กะ โต นี่ มีแต่ดอกงามๆ นี่ โอ้ แกงใส่หนูแห้งเนาะทุกคน แกงใส่หนูแห้งคักเท่าใด ยำกึดๆเท่าใดเห็ดนี่นะ โอ้ เต็มเลยพี่ ฮอดพี้ เบิ่ง โอ้ โอ้ ทางในอยู่กะ โอ้ ขาวๆอยู่ โอ้ ดึงเอา ดึงเอาโลดได๋ นี่ สะออนเนาะ เป็นตาสะออนเนาะทุกคนเนาะ โอ้ อยู่ดงอยู่ป่าแบบนี้ละ เห็ดกะหลาย โอ้ มันกำลังออกกะมีได๋ พู้นทางในพู้นทุกคน นี่เนาะทุกคน หนูแห้งอันที่เฮาได้มากะเนาะ เฮากะปิ้งเฮ็ดแบบนี้เนาะทุกคน เฮ็ดแบบนี้เลย ปิ้งแห้งไว้นะ ได้ส่ำนี้ละเนาะ โตมันมาใหม่หยังกะยังบ่ทันโค่เนาะทุกคน เอาไว้เมือพุ้นละ เมือโค่อยู่เฮือนเนาะ แต่ว่านี่ เฮาสะสมไว้ สะสมไว้ เฮายามแล้วเฮาปิ้งไว้เนาะทุกคน หนูแห้ง หนูแห้ง ได้ส่ำนี้เนาะ กะเอาเมือเฮ็ดกิน แกงเส่อผักเส่อหวายเส่อหยังเนาะทุกคน ได้ส่ำนี้ละ รอบนี้เนาะ โอเคเนาะทุกคน บัดนี้กะเฮากะสิหาเก็บเครื่องแล้วกะเตรียมโตเมือเนาะบัดนี้ นี่ ตอนนี้เฮากะกำลังสิย่างเมือพุ้นละเนาะ เมือบ่อนรถพุ้นละบัดนี้นะ รถกะปะอยู่ไว้อยู่ฟากห้วยโดนพุ้นละเนาะ เอาไม้กะถือเครื่องอยู่ยาแหละ ไป ทางกะยากเลย ทางกะเมือนี่เนาะทุกคน เฮามานี่กะ นี่นะ 6 คืนนี่แหละทุกคนเนาะ หากะเมือนี่ ນະ. ຕອນນີ້ຂ້ອຍກໍຮອດນີ້ແລ້ວທຸກຄົນເນາະ ຫາກຮອດດ່ານກັບແກ່ນີ້ ຍ່າງລົງມາພຸ້ນລະ ຍ່າງລົງມາແຕ່ພຸ້ນລະເນາະ ໄປນາຕໍ່ອີກນະ. ໂອ້ ດ່ານກັບແກ່ບໍລິເວນນັ້ນນີ້ກໍມີແຕ່ພະລານຫີນທັງໝົດນະ ພະລານຫີນເຕັມເລີຍເນາະທຸກຄົນ. ໂອ້ ພຸ້ນລະ ຂ້ອຍຊິຍ່າງລົງໄປພຸ້ນລະເນາະ ຍ່າງລົງຈົນຮອດນັ້ນພຸ້ນລະ ບ່ອນລົດຢູ່ພຸ້ນລະ. ໄປ ໄປຕໍ່. ນີ້ແບບນີ້ເລີຍນະທຸກຄົນ. ໄປ ລົງເລີຍໄດ້ບາດນີ້ນະ. ໂອ້ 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 ຫາກະເພກນີ້ເນາະ ພໍຍັງໄດ້ຢູ່ນີ້ ນ້ຳນະ ທຸກຄົນ ໄຫຼໄປແຫ້ງໄປເລີຍນະ. ໂອ້ ພໍດີເພງນີ້ ພໍດີເພງກັນຂາເລີຍ ກາງຂາເລີຍ. ໂອ້ ໄຄແຕ່ລົດໄຖນີ້ ລົດໄຖໄປ ຢ້ານເວລາຝົນຕົກມັນນ້ຳມາຫຼາຍເນາະ ລົດໄຖກໍໄປໄດ້ຢູ່ສ່ຳນີ້. ຊ່ວງນີ້ຝົນຕົກເດ້ ຄັນເຮົາເອົາລົດໄຖຂ້າມຟາກນັ້ນກະ ເວລາຝົນຕົກມາກະເຮົາກະມາບໍ່ໄດ້ນະ ແຕ່ວ່າສ່ຳນີ້ນະ ເຮົາມາໄດ້ຢູ່ ຍ່າງມາໄດ້ຢູ່ເນາະ. ອ່ະ ບິດແລ້ວນີ້. ອໍ ແມງກະເບີນະ. <laughs> ໂອ້ ທຸກຄົນ ແມງກະເບີ ຕອມແຊວໆຢູ່. ເຫັນແລ້ວ ຄັກແນ່ໄດ້ ເບຣກມັນນະ ຈະດຶງຂຶ້ນສຸດ ເບຣກຄ້າງນະ. ໂຢ ຢູ່ທາງໜ້ານີ້ກໍຫ້ວຍອີກທຸກຄົນ. ໂຕສັ່ນຂະໜາດນີ້. ໂອ້ ລົງໄດ້ຢູ່ບໍ່? ໄມ້ຂໍ້ນັ້ນປະມານ ໂອ້ ມັນຈະຈຳຂ້ານ. ມາເລີຍ ມາເລີຍ. ໂອ້ ເຮັດເລັ່ງໄປເລັ່ງ.
ຂາວເນາະ ທາງເນາະ ນ້ຳບໍ່ ນ້ຳຂີ້ຕົມແນ່ເນາະ.
โอ้ ทางยากขนาด
มาตะลุงจะดอก
รถจักรไปไม่รอดนะใช่ไหมเนาะ
เขาเฮ็ดเส้นนี้แบบนี้ เฮ็ดนั่นแหละเนาะ
ครับ โอ้ เต็มคาราเบลเลย
ไม่เชื่อชื่อฮะ
<laughs> เอาเนาะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็มาวันนี้ก็บ่าวคำสูนก็สิได้จบคลิปเพียงส่ำนี้เนาะ ขอบใจ FC ทุกคนเด้อ แล้วก็ขอบใจ FC ทางฝั่งไทยนำเนาะ ที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมบ่าวคำสูนเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวคำสูนก็สิได้เมือเฮือนพุ้นละบัดนี้เนาะ นี่ วิดห้วยวิดเพอแล้วบัดนี้ ฮอดทางสำบายแล้วเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวคำสูนก็ขอกล่าวคำว่า สำบายดี